สวัสดีค่ะสำหรับ Weekly Report ประจำสัปดาห์นะคะ ในส่วนของงานเลขานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นหัวข้อเลยนะคะ รายการโอนจ่ายครบค่ะ รถเด็กเล่น อันนี้ก็ประสานได้ของทันนะคะ ก็คือส่งไว้บ้านคุณอินในวันนี้วันศุกร์เลยนะคะ แล้วก็เรื่องหาออฟฟิศสำนักงานนะคะ อันนี้พี่ป๊อก็ไปทำสัญญาในวันอังคารที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กุญแจมาแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของมอกสำหรับตัวที่ฉีดชำระแบบพกพานี่นะคะ ในในเคสของเราก็ได้ถามแล้วว่าเป็นใช้แบตเตอรี่ถ่าน สอง เอ เนี่ยไม่น่าเข้าข่าย ที่จะต้องขอจากสมอนะคะว่าเป็นก็จะกลายเป็นสินค้าที่นอกเหนือจาก ที่ต้องขอนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีเอกสารเพื่อสำหรับนำไปแสดง ที่กรมศุลในวันที่สมมติว่าของของนำเข้ามาแล้วติดนะคะ ถ้าเรามีตัวนี้เราก็สามารถยื่นให้ที่กรมศุลดูได้เลยว่าอ๋อเราเลยเราเคยสอบถามทางสมอไปแล้วว่า เป็นสินค้าที่ต้องขอไหมอะไรเงี้ยถ้าถ้ามีจดหมายยืนยันว่าไม่ต้องขอออยู่นอกข่ายที่ต้องขออะไรเงี้ยค่ะ กรมศุลก็สามารถปล่อยปล่อยสินค้าของเราออกมาได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีเอกสารตัวนี้ทางกรมศุลก็จะติดต่อไปทางสมอว่าสินค้าตัวเนี้ย ต้องขอไหมอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะดำเนินการติดต่อประสานแล้วก็พอมาตรวจสอบมันจะทำให้ของเราไปโดนโดนกักอยู่ที่กักอยู่ที่มกรมศุลนะคะ อันนี้ก็ก็ต้องทำหนังสือทำเรื่องเรื่องไปให้เขายืนยันออกมาว่าของเราอยู่นอกนอกนอกข่ายที่ต้องขออะค่ะ แล้วก็เรื่องติดต่อคุณเอกยูฟัน อันนี้จุนอ่านเงื่อนไขหรือว่าอ่านหลายๆอย่างที่เขาส่งมาให้ มันก็เหมือนย้ายจากยูฟันไปเป็นอีกบริษัทหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็ก็ก็ค่อนข้างน่ากลัว แล้วก็ต้องมียื่นเอกสาร ประจำตัวบัตรประชาชนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จุนก็ได้คุยกับพี่ก๊อฟแล้ววันนั้นพี่ก๊อฟก็อืมไม่ไม่น่าดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็เรื่องอ่านหนังสือ ซึ่งวันนี้จุนก็ได้อัพขึ้นไปสองบท ก็จะมีคาสิโนบทที่เจ็ดแล้วก็บทที่สี่เจาะจุดแข็งซึ่งจะมีหลาย part มากก็ยังอัพไม่หมด เดี๋ยวจุนต้องต้องนั่งไล่ทยอยอัพขึ้น YouTube อะค่ะ แล้วก็เรื่อง อ่าเรื่อง เรื่องเรือนะคะ เดี๋ยววันจันทร์จุนอัปเดตให้นะคะ อันนี้จุนขอขอขอเลื่อนเป็นวันจันทร์ก่อนละกัน แล้วก็เรื่องสั่งโต๊ะพูลเล็กนะคะ จุนก็ สั่งให้แล้วค่ะ ไซส์เล็กตามตามที่พี่ก๊อฟต้องการเลยนะคะ สำหรับเลขาก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ